สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม คุณอยู่ในเกม Poke Saga นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบสี่ เดือนสามกันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเราเข้ามาดูกันเลยครับ สำหรับวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศฝนตกหนักสองช่วงเวลานะครับผม ช่วงแรกจะเป็น สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหก ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบหก และช่วงต่อไปจะเป็น สิบเก้านาฬิกายี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ด นะครับ มาดูในเขตจับกันเลยครับผม มาที่เขตจับระดับต่ำเหมือนเดิมเลยครับ สภาพอากาศฝนตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม ตัวที่น่าจับก็จะเป็นตัวใหม่ตัวนี้เลยนะครับ เรามาดูในเขตจับระดับสูงเลยครับ มาที่สภาพอากาศฝนตกหนักนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ส่วนตัวที่น่าจับก็จะเป็นตัวที่อัปเดตมาใหม่นะครับ ตัวนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย